おやすみしよう。
สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม PARIWAT Roblox นะฮะ วันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Abyssal Space Day นะครับผมก็เป็น map clone มาจาก Abyssal Day เนาะโอเคครับผมก็ map นี้เป็นแนวสุ่ม stand ฟรีนะครับ และอีกอย่างคือ map เนี้ยสร้างเซิร์ฟ V ฟรีนะครับผมนะเซิร์ฟ V ฟรีนะไม่เสียตังค์สักบาทเดียวนะ แต่ว่าสร้างได้แค่เซิร์ฟ V เซิร์ฟเวอร์เดียวเท่านั้นนะ ก็สร้างหลายเซิร์ฟเวอร์ไม่ได้เนาะเดี๋ยวโกงไปโอเคครับก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เป็นแนวสุ่ม stand ฟรีนะครับก็จะมี Arrow กับโลคาให้พร้อมเลยนะครับผมนะตรงนี้เลย เห็นไหมนะครับผมนะแล้วก็มี stand เอ่อ Silver Chariot นะครับนี่ Chariot Requiem นะครับผมนะนี่ตรงดำนี้เลยก็จะเดินช้าๆหน่อยเนาะแบบนี้นะครับ ดีเหมือนกันเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูไอเทมที่เขาบอกหน่อยดีกว่าว่า drop กี่นาทีครับมาอ่าเริ่มตั้งแต่ Money เลย Money สามสิบ วินะครับนะแล้วก็ Requiem Arrow สามนาทีหนึ่งในสี่นะครับ Vampire Mask ห้านาทีหนึ่งในสาม Frost Diary สามสิบ นาทีหนึ่งในยี่สิบแล้วก็ Plumber หกนาทีหนึ่งในสี่คาร์บอยหมวกคาร์บอยก็สิบนาทีหนึ่งในสี่นะครับแล้วก็หมวกธรรมดาห้านาทีหนึ่งในสามแล้วก็กบเอ่อสามนาทีหนึ่งในสามแล้วก็ Fire Frog หรือกบไฟนั่นเองนะครับผมนะก็ เจ็ดจุดห้า นาทีหนึ่งในสิบนะครับแล้วก็ Dio Diary สามนาทีหนึ่งในสี่คาเมล่าห้านาทีหนึ่งในสิบแล้วก็คอพาร์ตยี่สิบนาทีหนึ่งในเจ็ดนะครับแล้วก็เอ่อ Frost Frog หรือกบน้ำแข็งอ่ะสิบนาทีหนึ่งในสามนะครับผมแล้วก็เวลาจะประมาณนี้เลยเนาะตอนนี้สิบนาทีแล้วนะครับนะเดี๋ยวแล้วก็ skill ของ Requiem เนี่ยรู้สึกไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับจะทำให้ผู้เล่นแบบล้มลงมากกว่านะครับนั่นไดรี่หรือเปล่าตัว F ก็เป็น skill วิ่งเร็วเนาะไดรี่ครับตรงนั้นไดรี่แน่นอนดูยังไงก็ไดรี่โอ้ไปไม่ถึงมันไปช้ามาก We are all soldier fire อะไรวะ fate the fate of this world อันนี้คือ Dio Diary นะครับผมนะประมาณนี้เลยถือไดรี่แล้วก็ Requiem เป็นตัวโคตรโหดนะครับ map ก็ไม่มีอะไรมากนะก็มีจะมีประมาณนี้แหละนะครับนะ map เฮ้ยอะไรอะกล้องเหรอเฮ้ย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  item อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสงสัยนี่คืออะไรอะอ๋อคาเมล่าไอ้เหี้ยเบลเลอร์เลยโอ้โหนี่ครับก็ stand ก็จะ basic ทั้งหมดเลยเนาะ original เลยจาก Abyssal Day นะก็ให้เราลองสุ่มดูว่าได้ตัวอะไรดีๆกันบ้างนะครับรู้สึกว่า Requiem map นี้ก็โกงมีทักด้วยนะ map นี้มีทักแอคโฟด้วยนะครับผมนะก็หากันดีๆแล้วกันเนาะ Abyssal Shop Abyssal Shop ไหนดูซิเข้าได้ไหมเอ่ยก็เข้าได้นี่หว่าเคยเขาขายอะไรบ้างนะครับทอมไม่ได้เจอกันนานนี่เขาจะมี Arrow ฟรีโลคาฟรีซอสฟรีใช้นี่ซอสหนึ่งพันฮาร์มอนฟรีแวมไพร์ฟรีซามูไรหนึ่งหมื่นเฮ้ยซามูไรไอ้นั่นน่ะเหรอดาบขาวเหรอเจ๋งจังเลยนะครับผมก็ map ไม่น่ามีอะไรหรอกครับก็มีประมาณนี้เนาะถ้าเล่นในมือถือได้ก็บอกผมด้วยละกันนะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ map ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะทุกคนนะอันนี้ก็จะเป็นไจโรเนาะกูเดินผ่านไม่เห็นไจโรได้ไงวะเดี๋ยวเข้าไปดูไจโรก่อนไจโรขายเท่าไหร่เนาะปึ๊บอ่า เอ๊บ spin ราคาประมาณเท่าไหร่เอ่ย spin เท่าใหญ่อะ spin อ่าไม่บอกด้วย spin ราคาห้าหมื่นนะครับโหแพงอยู่นะทำเล่นไป เงินหายากเหมือนกันนะในเกมนี้ นี่ถ้าเราซื้อ spin ไปเนี่ยเขาก็จะ reset stand ของเรานะครับผมนะ ประมาณนั้นเนาะโอเคครับผม map ก็มีประมาณนี้เลยนะครับ ใครอยากเล่นแบบนี้ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมนะ ขอบคุณที่ทุกคนมารับชมคลิปนี้ครับ เจอกันครับผม see you again next time ครับ บ๊ายบายจ้า โชคดีครับผม จุ๊บๆ
I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all.